ปังปอนแกเป็นอะไรเนี่ยทำไมเขินอาย ไม่เห็นสดิ้งเหมือนแต่ก่อนเลยเนี่ย
โอ้ยก็ฉันเขินรักแร้ฉันน่ะ เพราะว่าจะไปซื้อโรลออนมาตามตลาดนัดแหมเอามาใช้แล้วมันก็คล้ำก็ดำมาก แถมยังมีกลิ่นด้วย ดำเหมือนบั้งไฟมันมาแตกจักแร้ฉันเลยอะ
อ๋อแสดงว่าหล่อนไม่รู้จักนี่นะสิ Ri en Perfume White Sweet Blossom Deo
ว้ายนี่มันกลิ่น Sweet Blossom นี่นา
เนี่ยตัวนี้ช่วยให้วงแขนกระจ่างใส เรียบเนียน เพราะมีสารบำรุงแน่นๆ แล้วเป็นสูตรคลีน ไม่มีแปดสารระคายเคืองผิว อ่อนโยน และยังลดเหงื่อ ดับกลิ่นตัวได้ดีมาก ทาแล้วไม่เป็นคราบขาวติดผิวติดเสื้อเบาสบายผิวด้วยจ้าหล่อน ลบภาพใช้โรลออนแล้วรักแร้ดำไปได้เลย
ว้ายฉันก็ออกไปใช้นะ ฉันได้กลับมามั่นใจแบบเลิศเลิศอีกครั้งหนึ่ง
จัดไปเลิศ
<laughs> Thank you very much.